เนี่ยขี้หมาเนี่ยเออหนีเนี่ย ไป ไปดิ ดูนะใครอยากผัวผมนะกูเลิกแล้วนะไอ้ตัวลายอ่ะ ถ้ามันดีพอกูไม่เลิกหรอกไอ้สัตว์
แต่ก็คือจริงๆแล้วอ่ะจะผิดจะถูกก็ไม่สมควรทำเราแบบนี้เราลูกมีพ่อมีแม่
แต่เขาทำกับแม่ผมแบบนี้เขาทำไม่ถูก คลิปนี้อะไรเนี่ยเอ้า สะใจไหม กูให้มึงทุกอย่างไอ้แม่เย็ด ชีวิตมึงมีดีได้นมหน้าทรงผมเนี่ยไม่ใช่กูเหรอ แต่ทำกับแม่กูแบบนี้มึงทำไม่ถูกไอ้สัตว์ เหี้ย เนี่ยขี้หมาเนี่ยเออหนีเนี่ย ไป ไปดิ ดูนะใครอยากผัวผมนะกูเลิกแล้วนะไอ้ตัวลายอ่ะ ใครอยากเย็ดเย็ดเลยนะ ถ้ามันดีพอกูไม่เลิกหรอกไอ้สัตว์ ผู้หญิงต้องเต้นมันเนี่ย เล่นเหี้ยอะไรไปเล่น ไปออกตัวมา คือเสียงเรียกน้ำกูมีอยู่กูไม่พูดเยอะหรอกไอ้สัตว์มา กูไม่อยากเตะหน้ามึงนะทำแค่นี้พอเนี่ยขี้เนี่ยเอาแดกซะ ทำกับแม่กูไอ้สัตว์ เอกสารทุกอย่างอยู่ไหนมึงก็ไม่บอกเอวไหม ไอ้ไฟแนนซ์เขาไปทวงแม่กู ไอ้เหี้ย เก่งจริง ไอ้สัตว์เดี๋ยวเว้ยแฉหมดเนี่ยใครอยากรู้อะไรมาหน้านมของผมเนี่ยเงินมันเหรอ ไอ้เหี้ยมีกูไม่มีกูมีวันนี้ไหมไอ้สัตว์ เอ้าเพื่อน
คนนั้นเป็นเป็นแฟนสามีที่แต่งงานกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลิกกันนานหรือยังคะ
ไม่ได้เลิกกันค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเฉยๆก็ตั้งแต่ออกมาจากคุกอะค่ะ
ยังไม่ นานหรือยังคะ อืมเขาติดคุก
ก่อนก่อนเขาติดคุกก็คืออยู่ด้วยกันปกติแต่ว่าก็คือ
ค่ะ
พอหลังจากเขาติดคุกอะค่ะพี่ก็คือ
อืม
หนูก็กลับมาอยู่บ้าน
อืมอืม
ใช่
แล้วสาเหตุที่ทราบสาเหตุไหมคะว่าเขาเอาอุจจาระมาละเลงศีรษะเรา
เขาบอกว่ามีผู้ชาย
มีผู้ชายอื่น
ใช่
แต่จากในคลิปเสียงเนี่ยมีบอกว่ามึงทำอะไรกับแม่กูอันนี้เป็นเรื่องอะไร
ไม่ทำค่ะ
อืม
แล้วจากที่เขาบอกว่าเรื่องรถที่อะไรเงินหนึ่งแสนที่ไม่ได้ให้เงินแม่นี่คือยังไงเหรอคะ
ก็คือเขาแม่ลูกกันอะเนาะพี่เนาะใช่ แต่ก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะจะผิดจะถูกก็ไม่สมควรทำเราแบบนี้ เราลูกมีพ่อมีแม่
อืม
เราจะผิดอะไรก็ไปแจ้งความเอา ถูกไหมคะ แล้วไม่ใช่มาประจานเราแบบนี้
แล้วเขาบอกว่ารถสองคันที่หนูเอาของแม่เขาไปขายดาวมีไหมคะ
ไม่ค่ะ
เรื่องมันเกิดจากอะไรแล้วทำไมแซมถึงตัดสินใจทำแบบนั้น
ก็คือว่าเราเลิกลากันไปแล้ว เราเลิกลากันด้วยความยินดี เราไม่ว่าอะไร เราไม่ติดใจอะไรทั้งนั้นแต่เขาทำกับแม่ผมแบบนี้เขาทำไม่ถูก
อืม อืม
เขาอะเอารถไปขาย เงินดาวมาแสนหนึ่งอะไรแบบเนี้ยผมไม่รู้เรื่องเลย เมียเราเรารัก
อืม
เราแล้วเขาอะเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยนะ คือเขาให้เงินแม่ผมเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อืม
เดือนละห้าพันเขาก็โทรมากล่อมผมแม่มึงขอเงินกูอีกแล้วแม่มึงขอเงินกูอีกแล้วเอาไม่เป็นไร ไม่ว่า และทีเนี้ยผมแค้นใจคือว่าต้องแม่ผมอะทำงานดีอะไรดีต้องมารับสายโทรศัพท์เนี่ย รัฐวิสาหกิจเนี่ยต้องมารับสายโทรศัพท์
ทวงหนี้
ทวงหนี้แม่ผมแบบประสาทเขาจะเสีย
อืม
รักไม่รักมึงล่ะ
ไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์
แม่กูกูรักมึงไม่พอแม่กูก็รักมึงด้วยนะ
อืมรถทั้งหมดกี่คันคะสองคันที่เขาเอาไป
ยึดยึดมาหนึ่งคัน
สองคันคันล่าสุดเนี่ยนะ
อืม
ดีนะแม่บอกถ้าแม่ไม่บอกแม่ไปออกให้อีก
ตัวเอส
คันที่สามเหรอ
อืม
คันที่สาม
คันที่สามดีนะแม่บอก
จองไปแล้วห้าร้อย
อ๋อเบรกเบรกเบรกไว้ทัน
ใช่
ก็คือเอาไปขายหมดทั้งสองคัน
ใช่
แล้วก็จะมาหลอกให้ออกคันที่สาม
อืม
ใช่
ใช่
อืมคนนี้แต่งงานกันถูกต้อง
ถูกต้องตามกฎหมาย
ตามกฎหมาย
แล้วเลิกกันนานหรือยังคะ
สอง
ระหว่างนั้นยังไม่ได้
ไม่ได้เนี่ย
ประมาณเดือนกว่าๆสองเดือน
อืม
อืม
อ่า
สองเดือนไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย
อืม อืมอืมอืม
ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย
แยกกันอยู่เหรอ
ค่ะ
ใช่
ใช่
เห็นบอกว่าแซมต้องเสียเงินให้เขาทำศัลยกรรมศัลยกรรมอะไรบ้างคะเป็นเงินเท่าไหร่
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เนี่ยเราไม่รู้แต่คือว่า
อ๋อเขามา
เราน่ะร่วมกันมาเนี่ยอยู่รักกันมาเนี่ย
อืม
คุณหาเงินได้เราเปิดร้านขายของให้คุณ
อืม
คุณไม่เคยคืนเงินผมเลยผมก็ไม่ว่า
อืม อืม
ผมก็ไม่อะไรเราดีใจด้วย
อืม ค่ะ
ทางสังคมด้านคุณผมทุ่ม